รถคันนี้มีอายุอานาม สิบ ปีนะครับท่านผู้ชม Cat สามสองศูนย์ ดี ทู สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมนะครับ รู้อยู่ว่าสมัยก่อนผมขับคันนี้นะฮะ แต่ตอนนี้อาจจะใหม่ๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งไปเก็บสีมานะครับ กลับมางวดนี้ก็ติดตั้งเป็นบูมยาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ บูมคันนี้นี่คือประมาณ สิบเจ็ด เมตรนะครับ ระยะเวลาผ่านไปเป็น สิบ ปีนะครับ แต่ผมนี่ยังชื่นชอบนะฮะ ยังมีความทรงจำดีๆอยู่กับคันนี้เยอะมากเลยนะฮะ ช่วงล่างเดิมบ้างใหม่บ้างนะครับ อย่างเช่นล้อนำนะครับ เป็นของใหม่ ล้อเลอร์บางตัวก็ยังเป็นของเก่าอยู่นะครับ ส่วน carrier ก็เป็นของใหม่หมดนะครับ เพราะว่า carrier มันรับน้ำหนักเยอะนะฮะ โซ่ก็เป็นโซ่ใหม่นะครับ แต่ใบ track ก็เป็นใบเดิมนะฮะ ส่วนเฟือง pocket ก็เป็นเฟืองใหม่นะครับ ก็ถือว่าใหม่บางส่วนเก่าบางส่วนนะฮะ สีนี่ก็เพิ่งเก็บมานะครับ ก็ถือว่าทำได้เนียนกับราคาที่ไม่แพงมากนะครับ รถอายุอานาม สิบ ปีนี่ก็ยังปิดฝากระโปรงทำงานได้อยู่นะ ลักษณะแบบนี้บ่งบอกถึงการดูแลเอาใจใส่รักรถของลูกน้องแล้วก็ลูกพี่นะครับ อายุอานาม สิบ ปีนี่บางคันนี่คือความร้อนขึ้นเลยนะ สภาพนี่ดูไม่ได้เลย สามสองศูนย์ ดี ทู นี่เป็นรถที่ทนมากๆนะครับ การันตีจาก Boy Excavator เลยนะ นี่โลโก้นี่ เป็นโลโก้ที่คุ้นหูคุ้นตากันทั้งนั้นนะฮะ ตั้งแต่ยุคต่อยุคนะฮะ ตัวนี้นี่เป็นเครื่อง direct นะครับทุกคน ไม่ใช่เครื่อง common rail นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะครับ รอบเครื่องพวก Cat เนี่ยจะต่ำ เป็นเครื่องหกสูบจะต่ำนะครับ รอบเครื่องประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หกสิบอะนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน น้ำหนักตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด ตันกับอีก ห้าร้อย กิโลนะครับ เมื่อกี้เดิมๆมันเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่ยังไม่ได้ใส่บูมยาวเนี่ยเมื่อกี้หนึ่งคิวนะครับ แต่ตัวนี้คือลูกพี่เขาผ่อนหมดแล้วเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรจะจอดก็ได้ มีงานไม่มีงานก็จอด มีงานก็ออกไปทำก็ได้นะ ไม่ได้เดือดร้อนเลย